สวัสดีค่ะ Piglet and Twins วันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ก็จะมีแค่เนยคนเดียว และก็คุณริท กาไชย และก็น้องนาตาชาโรมานอฟค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นลูกสาวของเนยกับพี่ฤทธิ์เองค่ะ สเปคเขาอะเขาน่าจะชอบแบบนี้ส่งไปให้ดูเล่นๆ ไม่ได้บอกว่าให้เลี้ยงเขาไลน์ใหม่ทีบอกว่าเขาคุยกับเจ้าของแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปรับ
เดี๋ยววันไหนถ้าเรามีเวลาไป dog park จะปลดปล่อยพลังวิ่งเร็วอันดับ 7 ของโลกให้ดูครับ
สวัสดีค่ะ Piglet and Twins วันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ก็จะมีแค่เนยคนเดียว และก็คุณริท กาไชย และก็น้องนาตาชาโรมานอฟค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นลูกสาวของเนยกับพี่ฤทธิ์เองค่ะ เจ้าตัวน้อยนะคะ จริงๆที่เห็นอันนี้คือชื่อพันธุ์ว่าบอซอยนะคะ ที่เห็นเนี่ยน้องเพิ่งจะ 5 เดือนนะคะทุกคน 5 เดือนตอนนี้ก็หนักประมาณ 19 โลแล้วนะคะ ตอนนี้น้องก็จะตัวใหญ่นิดนึง คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเนยไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงหมาเพิ่มนะคะ คนก็รู้อยู่ว่าดิฉันมีน้องไซอยู่ 5 ตัวแล้วนะคะ รวมถึงคุณท่านธรรมโกะด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ Piglet ไม่อยู่ไงเราก็ต้องแทนไง <laughs> ก็จะเป็นเด็กๆที่บ้านนะแก๊งทามาโกะใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะเพื่อนของน้าจริงๆเพื่อนของน้าตั้งใจจะเลี้ยงตัวนี้ แต่ว่าพอเอามาถึงแล้วเนี่ยปรากฏว่าแม่ของเพื่อนของน้าไม่อยากให้เลี้ยงเพราะบอกว่าโอ้โห
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ขนาดนี้กลัวเลี้ยงไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องหาคนมาเลี้ยงแทนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็เลยส่งรูปมาให้
ตัวเลี้ยงยาก
แล้วเนยเห็นหน้าตัวนี้ แล้วเนยก็รู้ว่าอ๋อพี่ฤทธิ์อะสเปคเขาอะเขาน่าจะชอบแบบนี้ส่งไปให้ดูเล่นๆไม่ได้บอกว่าให้เลี้ยงรักดูนี่น่ารักเขาไลน์ใหม่ทีบอกว่าเขาคุยกับเจ้าของแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปรับเนยก็งงเลยเพราะว่าจริงๆเกิดมาเนยไม่เคยเห็นตัวนี้ไงว่าพันธุ์เนี้ยว่าแบบคือสูงแค่ไหนตัวใหญ่นิสัยเป็นยังไงอะไรอย่างงี้นี่ถามก่อนเลยซนหรือเปล่าตัวใหญ่ไหมไป search ดูโอ้โห
ก็ไม่ได้ซนไม่ได้ซนเป็นหมาที่ไม่ซนเป็นหมาที่แบบ low energy แต่ว่าก็ชอบต้องออกกำลังกายทุกวันครับต้องวิ่งเล่นต้องให้ที่พื้นที่เขาวิ่งอะไรเงี้ย
ไม่ซน ปรากฏว่าเป็นหมาที่เป็นหมาขี้เหงาเป็นหมาที่เหมือนต้องการแบบความแบบ
การเอาใจใส่
ความใจใส่อย่างนี้ตลอดเวลา แล้วเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาคือเนยอ่ะเคยเลี้ยงไซบีเรียนมาเนยก็รู้สึกว่าโอ้ยเราเลี้ยงไซบีเรียน5ตัวสบายมากเพราะเรารู้ว่าหมาพันธุ์ใหญ่มีความ energy สูงพลังทำลายล้างเป็นยังไงเวลามันหอนเป็นยังไงเวลามันแบบขี้เหงาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอมาเจอตัวนี้ปุ๊บคือโอเคเรื่องการทำลายล้างเนี่ยบอกเลยว่าสู้ไซบีเรียนไม่ได้อันนี้ยังถือว่าแบบเคสบายมากแต่พลังความขี้เหงาของพันธุ์นี้ก็คือที่สุดของที่สุดของที่สุดของที่สุดคือเนยอ่ะเข้าห้องน้ำไปฉี่ยังไม่ได้เลยเข้าห้องน้ำปิดประตูปุ๊บไอ้นี่ เดินวนหาแล้วคือเหมือนแบบต้องเห็นหน้าตลอดเวลา
ไม่เห่าไม่ค่อยเห่าแต่หอนหอนตลอดถ้าไม่มีคนอยู่ด้วยก็จะหอนเนาะ
ไม่เห่าแต่หอน ใช
หอนเรียกให้เราอยู่ด้วยตลอด
่ คือ
เหมาะสมก็อยู่วัด อ๋อโทษทีคิดดังนะ
ไม่ตอนนี้เนยก็เลยมีแผนคิดอยู่ในใจว่าโอเคถ้าเกิดน้องยังแบบหอนอย่างทรมานตอนกลางคืนที่เราไม่ได้นอนด้วยกันเนี่ย
ก็
ก็สลับที่ให้พี่ฤทธิ์ไปที่อื่นแทน
จะไป อ๋อนึกว่าจะไปฝากเจ้าอาวาสไม่ใช่นะ
ไม่ฝากเอาที่รักอะไรไปฝากวัดเอาหมามานี่
ครับผม ครับผม
เอาที่รักก็ไปอยู่วัดเลย
แล้วอย่างนี้แสดงว่าคนตัวตั้งตัวตีก็คือพี่ฤทธิ์ที่เป็นคนอ่ยากได้มาทำไมพี่ฤทธิ์ถึงชอบอันนี้คะ
ใช ปกติเมืองไทยอะครับมันจะไม่ค่อยมีหมาพันธุ์นี้เนาะจริงๆอะก็ไม่ได้มีข้อมูล ของสายพันธุ์นี้มาตั้งแต่แรกแต่ก็รู้ว่า
ไม่มีเลยเห็นแต่หน้าแล้วก็เลือก
คือก่อนใช่ก็บ้า search ดูว่าเขาอุปนิสัยเป็นยังไง แล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราไหมอะไรเงี้ยเมืองไทยก็มีคนเลี้ยงอยู่นะครับอย่างที่เห็นว่าขนมันอะเยอะแต่ว่ามันไม่ได้หนา
อืม
เหมือนพวกไซบีเรียนหรือซามอยอะไรเงี้ยนะครับมันก็สามารถทนอากาศร้อนได้แล้วก็อยู่ในอากาศหนาวก็ได้เหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วมันรักอากาศหนาวมากกว่าแต่มันอยู่เมืองไทยได้แล้วขนมันไม่ค่อยร่วงมากเท่าไหร่คือสามารถเลี้ยงในตอนแรกเนี่ยคิดว่าบ้านจะไหวไหมเพราะบ้านก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยมันเหมาะสมกับการที่อยู่ในคอนโดก็ได้อะไรเงี้ยครับคือเขาอะเป็นหมาที่ low energy ชอบอยู่กับคนชอบนั่งบนโซฟาอยู่กับคนทุกวันติดคนอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงเท่าไหร่หมาที่กษัตริย์รัสเซียเลี้ยงไม่เอามาเลี้ยงได้ไงวะ
อื
นี่ เพราะว่าเราชอบสาวรัสเซีย
ม
ใช่เราชอบกษัตริย์รัสเซียเราไม่ได้ชอบหมาอะไรวะเนี่ย
เราชอบสาวรัสเซียสเปคไงจำได้
ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วยังไม่เลิกกันอีกเหรอเนี่ยเรื่องเนี้ย
ทุกคนเขาก็จำได้หมดแหละ
ก็นี่ไง
แล้ว
โดยเฉพาะพี่เนย
ทั้งขาวขายาว
กูยังไม่ได้พูดถึงเรื่องมึงนะวิกเตอร์ใจเย็นนะเอาไงเอาเผาบ้านกูเหรอ
เลี้ยงยากกว่าไซบีเรียนไหมคะ
ถ้าเอาตามความรู้สึกเนยนะเนยรู้สึกว่าเลี้ยงง่ายกว่าไซบีเรียนเพราะว่าไซบีเรียนอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรมันมีความที่ต้อง burn energy ต่อวันอ่ะเยอะกว่าตัวเนี้ยไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดสมมติว่าเนยนั่งดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยมันก็นั่งมองนั่งอยู่ข้างๆนั่งอยู่โซฟากับเราเราเดินไปไหนมันก็เดินตามมันไม่ทำอะไรมากไปกว่านี้มันไม่ได้แบบมีความต้องการที่จะแบบ
นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงนั่งลง
อยากจะไปปล่อยพลังแบบไซบีเรียนเงี้ยไซบีเรียนจะแบบถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆดูทีวีนะมาแล้วเงี้ยแหละ
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง
เอ๊ะเคลียร์กระโดดข้ามหัว กัดหมอนปานู่นปานี่อึกลางบ้านอะไรเงี้ยเพื่อให้รู้ว่าแบบไม่พอใจแล้วนะอะไรเงี้ยฉันต้องการที่จะแบบไปปลดปล่อยแต่ว่าพันธุ์เนี้ยไม่มีขออย่างเดียวพันธุ์นี้ขออย่างเดียวแค่เจ้าของอยู่ในสายตาห้ามออกไปจากนอกสายตาน้องเท่านั้นเองน้องต้องการแค่นี้แล้วก็แบบพาไปเดินบ้างอะไรบ้างแค่นั้นน่ะแต่ว่าพันธุ์นี้อาจจะแค่แบบลำบากตรงที่ไปไหนมาไหนลำบากเพราะว่าน้องตัวติดตลอดเวลา
แล้วตัวเขาใหญ่ด้วย พอตัวเขาใหญ่ปุ๊บอะมันก็ต้องค่อนข้างมีพื้นที่
ตัวใหญ่ ใช
อาจจะไม่จำเป็นต้องมีบ้านใหญ่นะแต่ว่าต้องดูแลเขาดีๆเพราะว่าถ้าโตเต็มวัยอาจจะหนักได้ถึงแบบ
่
40-45 โลอะไรเงี้ยครับ
ใช่
สูงประมาณ130 เซน
130 เซนหมายถึงว่ายืนสี่ขานะไม่ใช่สองขา
เนี่ยช่วงเนี้ย130
130 เซน
แล้วของเราก็คือหมายถึงว่าก็ไปรับมาจากแม่ของ
เพื่อน
เพื่อนของ
เพื่อนของน้าใช่แล้วก็เลยเอามารับเลี้ยง แพงน้องก็คือเดินทางไกลมาก
มาจากเซอร์เบีย
มาจากเซอร์เบีย
ไปแวะรัสเซียหมาพันธุ์นี้ไม่มีฟาร์มในประเทศไทยต้อง import เข้ามาใช่
ต้องต่างประเทศ ต้อง import เข้ามาแต่ว่าเจ้าของฟาร์มของนาตาชาที่เราได้มาคือเขาแบบเป็นฟาร์มที่ค่อนข้างที่แบบดีมากเลยอะไรเงี้ยคือมีใบ pedigree ให้แล้วก็ดูแลอย่างดีแล้วก็เหมือนแบบพันธุ์ของเขาอ่ะสมบูรณ์ไม่ได้เป็นโรคไม่เป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็พันธุ์สวยประกวดได้อะไรอย่างงี้เขาบอกจริงน้องก็ประกวดได้เหมือนกันน้องนาตาชาแต่ว่าน้องดูใจบางอ่ะน้องเป็นหมาใจบางนั่งมองเลยอย่างเงี้ย หาเนยตลอด เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเลยเนยก็รู้สึกว่าเหมือนเนยมีลูกเพราะว่าน้องก็ปลุกตั้งแต่ 5:30เราก็ต้องตื่นลงมาหาน้องก็ต้องทักทายถ้าวันไหนที่แบบเนยตื่นลงมาแล้วแบบแต่งตัวออกไปเลยอย่างเงี้ยนี่โวยวายเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนทำไมไม่แบบไม่ทักทายเขาก่อนเลยอย่างเงี้ยแบบทำไมทักน้อยจังคือเนยต้องมีเวลาอย่างน้อย2
นั่ง นั่งโชว์กล้องนั่ง นั่ง
ชั่วโมงอะก่อนที่เนยจะออกจากบ้านเพื่อที่จะแบบนาตาชา นาตาชาโอเคนะนาตาชาต้องทำอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดแค่เหมือนแบบตื่นเช้ามาแล้วก็ไปแล้วนะเหมือนอย่างวันเนี้ยคือรีบไงตอนเช้าตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็เจอหน้าแล้วก็ bye bye นะเนยชาจุ๊บทีเดียวออกไปแม่บ้านบอกว่าน้องร้องไห้นะ น้องร้องไห้
หอนไม่หยุดเลย
เพราะว่าเราทักน้องน้อยไปเราต้องทักน้องเยอะกว่านี้
น้อยใจน้อยใจ
น้อยไป
น้องเหมือนแบบไม่รู้มันอยู่มาขนาดนี้แล้วไม่รู้หรอว่าเราก็อยู่ด้วยกันเราไม่ได้ทิ้งไปไหนเลย
โชว์หน้าหน่อยลูกโชว์หน้าเรียกไลค์หน่อยเร็ว
หันไปโชว์หน้าดิ
เรียกไลค์หน่อยลูก
เร็วๆค่าอาบน้ำหนูแพงหนูต้องให้มีค่าตัวบ้างดิเร็วๆ
ทำงานหาเงินช่วยกันหาเงิน
อ้าวนาตาชาโอ้เจ๊จูโอ้เจ๊จู แล้วก็ถ้าเกิดใครจะเลี้ยงหมาใหญ่อะ budget ต้องทุ่มเทให้น้องนะคะเพราะว่าการดูแลอาบน้ำตัดขนอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็คือแพงขึ้นมาตามไซส์และน้ำหนักตัวใช่ซึ่งอันเนี้ยก็เลยแบบชินแล้วไม่ค่อยตกใจที่บ้านเลี้ยงไซบีเรียนมา
คือจริงๆถ้าจะอาบน้ำเองอะไรเงี้ยมันก็ได้แต่ว่าอาบน้ำไม่ได้ลำบากลำบากตอนแบบเป่าขนมันหนาบางทีถ้าเราเป่าแล้วเราไม่ถึงผิวหนังนะครับมันก็เป็นโรคผิวหนัง
ตอนเป่า ใช่ ถ้าเราเป่าไม่ดีอ่ะ ใช่
แล้วเวลามันรักษาเนี่ยมันเรื้อรัง
ใช่มันก็ไม่ควร
ตอนนี้ถือว่าใครติดนาตาชามากกว่ากันคะระหว่างพี่เนยกับพี่ฤทธิ์
เหมือนวนลูป ฤทธิ์ติดนาตาชานาตาชาติดเนย
พี่ฤทธิ์ติดนาตาชามากนะคือแบบหลงรักน้องมาก
ส่วนน้องนั้นหลงรักพี่เนย
ไม่คือเนยจะบอกอย่างนี้นะเคล็ดลับก็คือว่าหมาเนี่ยทุกสายพันธุ์เลยนะถ้าเราแบบไปเช็ดอึเช็ดฉี่ให้เขาอย่างเงี้ยเช็ดอึแบบว่าหมายถึงว่าเช็ดอึแบบว่าไม่ใช้อุปกรณ์นะเช็ดอึแบบว่าเอาแบบถุงอะถุงเก็บอึอะ เก็บเลยแล้วเขาก็จะมาเดินมามองแล้วเขาก็จะแบบกระดิกหางแล้วเขาก็จะมีความสุขมากว่าเหมือนแบบอู้คนนี้เก็บอึให้ฉันแล้วเขาก็จะรักเราทันทีนั่นแหละ
ก็คือจะบอกว่าพี่ฤทธิ์ไม่เก็บอึ
ข้ามไปเลยครับ
จริงๆแต่หมาเป็นอย่างนี้จริงๆพอเวลาแบบคนไหนแบบเก็บอึเก็บฉี่ให้แล้วมันจะแบบว่าติดอะ
งั้นเดี๋ยวเราอาจจะมีเทปวันนี้เปิดตัวแล้วเทปเราต่อไปอาจจะพาน้องไปเจอไม่ไซบีเรียนก็น้องไซก็
พาไปเจอทามาโกะ
ไฟดี
ไฟเดย์
วันนี้เป็นการโชว์ในโหมดที่อยู่ใน low energy
นอกสถานที่
เดี๋ยววันไหนถ้าเรามีเวลาไป dog park จะปลดปล่อยพลังวิ่งเร็วอันดับ 7 ของโลกให้ดูครับ
ใช่เขาวิ่งเร็วอันดับ7นะคะ
แต่กล้องตามไม่ทันนะครับ
มาก็ไม่ต้องตามไม่มีใครตามครับต้องจ้างมอไซค์ขี่ตามเหมือนหนังแอคชั่น
คือน้อง low energy แต่ว่าน้องวิ่งเร็วมากเพราะว่าจริงๆแล้ว
71 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็คือไม่ต้องตามนะหายแน่นอน
ก็ถ้าเชือกหลุดก็คือ bye bye ครับแล้วก็ซื้อตัวใหม่
แต่คือปกติเวลาอยู่อย่างเงี้ยมันไม่วิ่งไปไหนอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนเจ้าของอยู่มันก็ไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
นาตาชา
ตัวนี้จริงๆราคาเท่าไหร่นะ
ที
เอาในตลาดราคา
ที่เขาขายกัน
่
ในตลาดก็ได้
ราคาในตลาด
เราไม่มีฟาร์มในประเทศไทยนะครับต้องขึ้นอยู่กับว่าฟาร์มที่เราสั่งเนี่ยมันมาจากประเทศอะไรขึ้นอยู่กับว่าฟาร์มนั้นนะครับเขามีไฟใบ
แบบถูก
pedigree พ่อแม่เป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ค่าส่งเนี่ยมันจะแพงที่ค่าส่งก็ประมาณ 2,000 เหรียญอะไรเงี้ยเฉพาะค่าส่งนะครับแต่ค่าตัวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าฟาร์มที่เราพาน้องมาจากประเทศอะไร
ก็เวลาออกไปข้างนอกเราก็จะต้องพกขวดน้ำให้น้องแล้วก็พกแผ่นฉี่จะบอกว่านาตาชาเนี่ยเป็นหมาที่ฉี่เยอะมากถ้าเทียบกับแก๊งทามาโกะที่บ้านแก๊งทามาโกะเหมือนแบบฉี่เหนียวกันนะไม่ค่อยฉี่เป็นอะไร
แต่ตัวนี้ไม่ฉี่ข้างนอกไง
แต่ไอ้นี่ แต่เนี้ยจะไม่ฉี่ข้างนอกปกติหมาเวลาเดินออกไปข้างนอกเขาจะดมๆแล้วเขาก็จะแบบจะฉี่จะขับถ่ายข้างนอกใช่ป่ะแต่อีตัวเนี้ยมันเป็นอะไรไม่รู้คืออยู่ข้างนอกก็คือแบบเหมือนอั้นฉี่อ่ะ
ตั้งแต่รับมาก็เกือบเดือนแล้วอะยังไม่เคยฉี่ข้างนอกบ้านเลยสักครั้งเดียว
ใช่ไม่ยอมฉี่นอกบ้านไม่รู้เป็นอะไร
ในสนามพาไปเดินเนี่ยไม่เคยฉี่เลย
ปกติเนี่ยถ้าเป็นทามาโกะนะเขาได้กลิ่นฉี่ตัวอื่นนี่เขาทับเรียบร้อยแล้วนี่ยะนี่ไม่ยอมแล้วไม่เป็นอะไรแล้วก็ฉี่เยอะมากคือไซบีเรียนน่ะมันจะแบบว่ามีความเป็น independent เป็นตัวของตัวเองเยอะกว่ามากเรียกว่าคล้ายๆคนเลย เป็นแบบเป็นคนติดๆถ้าเปรียบเทียบนะไซบีเรียนนะแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นคนขี้กลัวถ้าให้เปรียบเทียบเป็น
เป็นผู้หญิงเรียบร้อย
ผู้หญิงเรียบร้อยขี้กลัวอะไรแบบนั้นไม่รู้ว่าทำไมแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นที่เลี้ยงพันธุ์เนี้ยนิสัยของหมาเป็นแบบที่เราเป็นหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าแบบเป็นเพราะสายพันธุ์หรือว่า
ว่าเป็นเฉพาะนาตาชา
เป็นเพราะว่านาตาชาที่เป็นแบบนี้อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจ ชีวิตช่วงนี้เนยก็จะยุ่งๆมากไม่ค่อยได้ทำอะไรเพราะว่าทำโน่นทำนี่เสร็จแล้วก็ต้องกลับมา
แล้วตัวนี้แบบเพราะด้วยสรีระเขาครับกระเพาะอาหารเขาอะจะเล็กจะไม่สามารถที่จะให้อาหารทีเดียวแล้วก็ไม่ให้แล้วก็ให้ทานในทีเดียวเพราะว่าพอ้กินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะบีบตัวกระเพาะเนี่ยมันแคบมาก
ดูแลน้อง ไม่ได เพราะตัวมันแคบ
น้องก็จะอ้วกออกมาง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องให้เป็นมื้อเล็กๆค่อยๆให้น้ำก็เหมือนกัน อันนี้ถ่านใกล้หมดปะลูกหรือไงเดี๋ยวพี่ไปชาร์จถ่านได้ก่อนไหมน้องดู slow slow ยังไงไม่รู้นะลูกนะ
อยากกินปลากระพือแล้วเนี่ย
แต่แดแดด แต่แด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 ด
ปากกระพือแล้วน้องจะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการเปิดตัวน้องนาตาชาของเรานะคะไว้วันหลังเราอาจจะพาไปพบกับแก๊งทามาโกะนะคะให้น้องได้เล่นกับหมาบ้างให้พี่ได้พักบ้างอะไรอย่างงี้พี่ก็เหนื่อย
หรือพาไปเจอพี่ไฟเดย์
แล้วก็พาไปเจอพี่ไฟเดย์ด้วยเดี๋ยวไว้วันหลังถ้าว่างๆอาจจะพาไป dog park ไปอะไรอย่างงี้ให้เขาไปได้ไปโชว์ skill หน่อยว่า skill อย่างเดียวที่เขามีในตัวก็คือการวิ่งเขาวิ่งเร็วมากนอกนั้นเขาไม่มีอะไรอีกเลย
อ๋อมี skill การกลัว
อ๋อ skill การกลัวกลัวที่หนึ่งกลัวเก่งกลัวมากๆบางทีก็กลัวพี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์อ่ะคือแบบเป็นคนแบบกระดูกดังกรอบแก๊บอ่ะบางทีนั่งอยู่บนโซฟาแล้วขยับตัว <laughs> แล้วกระดูกดังกรอบอ่ะไอ้นี่แบบหน้าอยู่จากนอนอย่างเงี้ยอยู่นี่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแล้วก็ปากกระพือปับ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 เนี่ยเพราะว่าแบบได้ยินเสียงกระดูกดังกรอบอ่ะนั่นแหละค่ะ skill มีอยู่2อย่างวิ่งเร็วและขี้กลัวฝากหน่อยละกันนะคะสำหรับน้องนาตาชานะคะถ้าใครมีสปอนเซอร์อะไรน้องนาตาชารับหมดนะคะเพราะว่าน้องค่าตัวอาบน้ำก็คือแพงมากน้องยินดีเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
ทุกชนิดนะครับทุกอย่างพรีเซนเตอร์วัดสังฆทานอะไรได้หมดเลยนะครับ ครับผมรับเลี้ยงหมดครับผม
อยากจะให้น้อง present ก็ส่งมาค่ะน้องมี IG นะคะนาตาชาเดอะบอซอยนะคะ
เข้าไปดูได้ครับ
ค่ะก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะกับ Piglet and Twin Channel นะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้วันหลังอย่างที่บอกเดี๋ยวจะพาไปให้น้องโชว์ skill เนอะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปของพวกเรานะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ นาชา นาชา